ดีจ้าผมมอสชุมชนหมี คลิปนี้จะพาไปดูวิธีการลบเซิร์ฟ ลบห้องในเกม V Rising แบบสะอาดหมดจดเป็นแบบใหม่นะสะอาดกว่านี้ก็คือลบเกมทิ้งแล้วแหละ ไปเลยไปดูกันมา พอดีว่าคลิปที่แล้วอ่ะทำมาแล้วคนยังลบไม่ได้กันเยอะ เลยแบบมาขอให้เราหาวิธีแก้ปัญหาให้ เนี่ยเราก็ไป research มาหลายวันมากเลยเนี่ย จนได้วิธีนี้มา อันนี้คือแบบลบแม่งทุกอย่างเลยนะ ก็ลองทำตามดูแล้วกันมา อันดับแรกเลยออกเกมไปก่อน กดตรง Steam แล้วก็นี่ฟันเฟืองนี่ V Rising นะ กดฟันเฟือง ภาษาอังกฤษคือ property นะ ภาษาไทยก็คุณสมบัติกด แล้วก็อันนี้ทั่วไป เก็บการบันทึกเกม V Rising ภาษาอังกฤษขั้นที่สามเหมือนกันติ๊กออก อ่า อันนี้ขั้นตอนแรกเสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไป อันนี้ในคลิปที่แล้วทำคลิปอธิบายไว้แล้ว แต่ว่ามันหายากไง ก็เลยจะใช้วิธีนี้แล้ว เดี๋ยวจะเอาอันเนี้ยพิมพ์ไว้ใน description นะ ก็ copy ได้เลยเนี่ย copy เปิดหน้านี้มา อะไรก็ได้ เปิดมา อ่ะ Control V ตรงเนี้ย Enter โป๊ะ นี่ ถึงแล้ว ไปดูตรง Save วี หนึ่ง อ่ะ อันนี้เราไม่รู้นะว่าอันไหนคืออันไหน วิธีดูที่ง่ายสุดคือดูดูตามเวลา อ่ะนี่ อันนี้ล่าสุดเลยเซิร์ฟเนี้ย ลองกดเข้าไปดู มีวิธีดูว่าไอ้เซิร์ฟเนี้ยมันชื่ออะไร เข้าตรงนี้ Server Host Setting คลิกขวา แล้วก็ Open Open with ให้มันเป็น Notepad อะกดเข้าไปดู ปุ๊บ อ่ะ อันนี้ อันนี้ตั้งไว้เพื่อให้ลองลบเนี่ย delete it เลยโอเค อันนี้นะ หก เอ็กซ์ อะไรเนี่ยลบมึมไปกลับไปที่อันเดิม V Rising Setting อันนี้ถ้าเรามีแค่เซิร์ฟเดียวเนี่ย เรากด delete แม่งได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำไว้หลายเซิร์ฟ แล้วก็มีเซิร์ฟออนไลน์เล่นไว้หลายเซิร์ฟ แล้วแบบไม่อยากที่จะไปหาเซิร์ฟใหม่อ่ะ เราก็ต้องกดเข้าไป Open with Notepad เหมือนเดิม มีทุกเครื่อง ทีนี้แหละงานหยาบ Control F เซิร์ฟเมื่อกี้ใช่ไหม delete it ใช่ไหม delete อุ้ยภาษาไทยเฉย delete it อ่าหา บึบ อืม เจอแล้ว เจอตัวแล้ว เราต้องลบตั้งแต่ session G U I D ของ delete it นะ ลองหาดู มันจะอยู่ฝั่งนู้น อ่า อันนี้อันสุดท้าย session G U I D สุดท้าย อืม อยู่นี้ เราก็ลากไป session G U I D ลากไป ลากไป อ่า นี่นะ ถึงอันนี้นะ user ไอ ดี แล้วก็เลขอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่ อันนี้คือการลบแค่เซิร์ฟเดียวนะ ไม่ให้เห็นตอนกด continue นะปึ๊บ เซิร์ฟอื่นจะไม่หาย อ่ะ เซฟ มา อีกวิธีหนึ่ง ง่ายๆเลย Steam คลัง V Rising เนี่ย คลิกขวา แล้วก็นี่ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง ถ้าภาษาอังกฤษจะเป็น local file browsing อะไรสักอย่างไปกดไป อืม นี่นะ แล้วกลับไปหน้า Steam ปึ๊บ หน้านี้นะ ใส่เลขนี้เข้าไป เดี๋ยวใส่ไว้ใน description ตรงนี้ search enter ดูดูตรงชื่อข้างหลังเนี่ย มันจะเป็น Steam user data แล้วก็เลขเดี๋ยวๆไม่มีอะไรข้างหลัง ก็คืออันนี้ปึ๊บ ไป รีโมท อันนี้เหมือนกัน ทำวิธีเดียวกับเมื่อกี้เลย ถ้าเกิดจะลบเฉพาะเซิร์ฟก็ open with notepad เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่ delete it ใช่ไหมล่ะ อ่าแล้วก็ไปหาไอ้นี่ให้เจอ เจอละ อืม แล้วก็ลากไปเหมือนเดิมนี่ จบที่อันนี้พอดี มีเครื่องหมายวงเล็บ วงเล็บเหลี่ยมแล้ววงเล็บ จบ delete ปึ๊บ เอาเสร็จลองเข้าเกมดูซิ อ่า continue อ่าหายไปแล้วนี่ delete it หายไปแล้วเห็นป่ะ โอเคนะ ตามนี้นะ ลบแค่เซิร์ฟเดียว ใครไม่เข้าใจอะไรก็ลองพิมพ์ถามในคอมเมนต์นะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะจ๊ะ บายอี